ช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมค่อนข้างที่จะยุ่งมากแล้วก็ไม่มีเวลามาทำพอดแคสต์ต่อเลยในหัวก็นั่งคิดนะครับว่าอยากจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการให้การปรึกษาเนี่ยหรือว่าการให้คำปรึกษาเนี่ยในรูปแบบไหนดีแล้วก็จะนำทฤษฎีอะไรมาแชร์ให้กับทุกคนประโจบเหมาะกับที่ผมเนี่ย ถือโอกาสให้ตัวเองไปสัมผัสกับธรรมชาตินะครับเพราะเนื่องด้วยภารกิจก็เลยได้นำพาตัวเองไปแถวจังหวัดเชียงรายซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยจังหวัดเชียงรายเป็นจังหวัดที่ค่อนข้างที่จะมีธรรมชาติที่สวยงามนะครับมีภูเขามีดอยผมก็ได้มีโอกาสไปสัมผัสอยู่ช่วงหนึ่งความรู้สึกแรกๆที่ ได้ไปอยู่ตรงนั้นนะครับผมเนี่ยรู้สึกสงบมากแล้วก็รู้สึกมีความสุขโดยที่ไม่มีเหตุผลนะครับแค่าหันไปมองนอกหน้าตา่างหรือเดินออกไปริมระเบียงแล้วภาพฉายด้านหลังที่สะท้อนกับแสงอาทิตย์เป็นภาพการไล่ระดับของภูเขาหมู่บ้านแล้วก็ต้นไม้แค่นี้ กลับทำให้ผมมีความสุขมากๆในขณะเดียวกันก็นั่งคิดว่าอืมแล้วการที่เรามีความสุขกับการได้ออกมาสัมผัสกับธรรมชาติเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับทฤษฎีไหนแล้วมันสามารถที่จะเชื่อมโยงกันได้ยังไงบ้างผมก็ไปสะดุดตากับทฤษฎีหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าทฤษฎี existential หรือว่าอธิภาวะนิยมนั่นเองต้องพูดอย่างนี้นะครับว่าทฤษฎีอธิภาวะนิยมเนี่ยเป็นทฤษฎีที่ค่อนข้างแตกต่างกับทฤษฎีอื่นๆอยู่สักหน่อยหนึ่งเพราะว่าโดยแก่นของทฤษฎีนี้แล้วเนี่ยมีรากฐานมาจากปรัชญาอธิภาวะนิยมโดยตรงนะครับซึ่งพอพูดว่าปรัชญาเนี่ยก็แน่นอนครับว่า มีการสั่งสมแนวคิดนี้เนะี่ยมาเป็นเวลานาน,านมากๆทั้งจากนักคิดนักปัญญาหรือว่านักจิตวิทยาในรุ่นหลังๆเองก็ตามนะครับซึ่งโดยสรุปได้แล้วเนี่ยทฤษฎีนี้เนี่ยพูดถึงการให้ความหมายของการดำรงชีวิตหรือว่าการดำรงอยู่ของเราในปัจจุบันแล้วก็จะตามมาด้วยคำถามที่เป็นคีย์เวิร์ดหลักเลย ก็คืออะไรคือความหมายของการดำรงอยู่หรือว่าการมีชีวิตคำตอบของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปนะครับตามประสบการณ์ชีวิตของตัวเองตามทัศนะของตัวเองที่มีต่อโลกหรือต่อชีวิตอย่างผมเองที่ได้เล่าประสบการณ์ตัวเองให้ฟังในตอนต้นนะครับว่าผมเนี่ยรู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็รู้สึกสงบมากเมื่อได้มองธรรมชาติ หรือว่าได้ไปสัมผัสกับอะไรที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติสำหรับคนอื่นความหมายที่ให้ก็จะแตกต่างกันไปนะครับแต่ถ้าเราเกิดไม่สามารถหาความหมายของการมีชีวิตอยู่ได้เนี่ยมันก็จะเกิดสิ่งที่เป็นปัญหาตามมานั่นเองแล้วตัวทฤษฎีนี้เนี่ยช่วยให้เราเนี่ยค้นหาความหมายมันแล้วก็นำมาเป็นหลักยึดในการดำรงชีวิตในทุกๆวัน ซึ่งแน่นอนครับพอพูดอย่างนี้แล้วเนี่ยตัวทฤษฎีนี้เนี่ยอาจจะไม่สามารถใช้ได้กับทุกคนผมจะบอกตั้งแต่ต้นเลยว่าตัวทฤษฎีนี้สามารถที่จะใช้กับใครได้บ้างสำคัญที่สุดเลยคือต้องเป็นคนที่เชื่อในพื้นฐานปรัชญาตัวนี้นะครับว่าทุกคนเนี่ยล้วนต้องหาความหมายของการดำรงอยู่แล้วคิดเสมอว่าการดำรงอยู่ของเราเนี่ยมีความหมาย เพราะว่าคนที่จะเอาทฤษฎีนี้ไปใช้นะครับจะต้องมีความเชื่อด้วยว่าธรรมชาติของตัวมนุษย์เองเนี่ยจะสะท้อนอยู่ในเรื่องของความเชื่อในการดำรงอยู่นะครับก็คือตัว existence หรือการดำรงชีวิตเนี่ยจะไม่อยู่อยู่กับที่มนุษย์เนี่ยก็จะมีการสร้างตัวตนอยู่เรื่อยๆแล้วก็จะเป็นผู้เขียนบทชีวิตให้กับตัวเองให้กับผู้อื่นแล้วก็ให้สู่โลกภายนอกด้วย ความหมายของชีวิตของแต่ละคนที่ให้ต่อสิ่งต่างๆเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่นั่นแหละครับมันไม่เคยหยุดอยู่กับที่ครับอย่างที่บอกไปว่าทุกอย่างก็จะขึ้นอยู่กับการให้ความหมายแล้วคนเราสามารถค้นพบความหมายที่ว่าได้ยังไงก็จะมีด้วยกัน3วิธีนะฮะโดยการทํางานในแต่ละวันสามารถประสบความสําเร็จกับการทําสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้นั่นคือข้อแรกครับข้อต่อมาก็คือ การที่ได้ประสบกับประสบการณ์ที่มีคุณค่าซึ่งข้อนี้แหละครับเป็นข้อที่ผมได้กระทําไปโดยไม่รู้ตัวก็คือการได้ไปชื่นชมธรรมชาติหรือเป็นอย่างอื่นก็ได้ไม่ว่าจะเป็นการได้เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมหรือการมีความรักก็ถือเป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่าเช่นกันครับและสุดท้ายก็คือการประสบกับความทุกข์ก็คือการยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นและเราไม่ชอบสิ่งนั้น เราก็จะมีทัศนะต่อสิ่งนั้นที่เปลี่ยนไปแล้วก็จะยอมรับได้ว่าบางอย่างไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ลองสำรวจตัวเองดูครับเราอาจจะค้นพบความหมายของชีวิตโดยไม่รู้ตัวก็ได้หลังจากที่ได้รู้การให้ความหมายของตัวทฤษฎีอธติภาวะนิยมไปแล้วนะครับ อาจจะสังเกตได้ว่าในเอพิโซดนี้เนี่ยจะไม่ได้พูดบรรยายประวัติของผู้คิดทฤษฎีนะครับเพราะว่ามีด้วยกันหลายคนมากๆเพราะว่าเป็นกลุ่มความคิดที่ก่อขึ้นมาจากตัวปรัชญ,ญาซึ่งมีนักคิดหลายคนนะครับเลยทำการสรุปให้โดยคร่าวๆแล้วทฤษฎีนี้ใช้กับใครในข้างต้นผมอาจจะบอกไปแล้วนะครับว่า ทฤษฎีนี้น่ยใช้กับคนที่จะต้องมีความเชื่อในปรัชญ,ญาอัติภาวะนิยมมาก่อนแต่เราสามารถที่จะปลูกฝังตรงนั้นได้โดยการสอนโดยการอธิบายและลองปรับใช้กันมาถึงหัวข้อถัดไปนะครับผู้ที่มีปัญหาในมุมมองของทฤษฎีอัติภาวะนิยมนะครับผมจะขอยกคำพูดของโรโลเมกับเออร์วินยาลอมซึ่งเป็น สองผู้ที่มีส่วนในทฤษฎีอธิภาวะนิยมนะครับเขาบอกไว้ว่าผู้ที่มีปัญหาในมุมมองของอธิภาวะนิยมเนี่ยก็คือผู้ที่ดำรงชีวิตอยู่โดยปราศจากความหมายนะครับมีความทุกข์จากการสูญเสียคนที่รักรู้สึกวิตกกังวลมีความขัดแย้งระหว่างความมีอิสระแล้วก็ความมีความรับผิดชอบปัญหาเหล่านี้เนี่ย ล้วนบ่งบอกถึงการสูญเสียศักยภาพของบุคคลนั้นๆน,น,นะฮะหลังจากดำเนินชีวิตครอบครัวหรือการทำงานไปในระยะหนึ่งเนี่ยบุคคลอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวภายในจิตใจของตัวเองโดยเฉพาะสภาพสังคมในปัจจุบันนะครับซึ่งมีความเจริญทางวิทยาศาสตร์ทำให้ผู้คนเนี่ยไปพึ่งพาตัวเทคโนโลยีมากขึ้นบุคคลก็อาจจะถูกปกคลุมด้วยความรู้สึกโดดเดี่ยว ด้วยสีหน้าที่ปกปิดความรู้สึกของตัวเองไม่ให้แสดงออกมาปกป้องความรู้สึกด้วยการใช้สมองแทนแต่การปกคุมปัญหาเนี่ยครับจะยิ่งทําให้บุคคลเนี่ยสูญเสียความสัมพันธ์กับผู้อื่นในสังคมมากขึ้นลักษณะของปัญหาที่คล้ายคลึงเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นในบุคคลที่พยายามหาแนวทางของตนในการปรับตัวเข้ากับสังคมที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วบุคคลก็จะสูญเสียทั้งสัมพันธภาพอาจจะลาออกจากงาน และสุดท้ายก็ลงเอยด้วยความรู้สึกสิ้นหวังนั่นคือการให้ความหมายของยาลอมกับเมย์นะครับได้ชัดว่าสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเหตุจากการที่ไม่รู้ความหมายของการดำรงชีวิตของตัวเองทั้งสิ้นซึ่งคำพูดนี้เนี่ยได้พูดไว้ตั้งแต่ประมาณปี2000นะครับประมาณ20ปีที่แล้วซึ่งก็ยังใช้แล้วก็ยังทันสมัยอยู่ในปัจจุบันก็คือเรามีเทคโนโลยีที่ค่อนข้าง จะทันสมัยมากขึ้นแนละ้วเรามีโซเชียลมีเดียและสิ่งเหล่านี้อาจจะทำให้เราขาดการให้ความหมายต่อการดำรงชีวิตตัวเองและให้คนอื่นให้ความหมายการดำรงชีวิตของเราแทนครับซึ่งทั้งหมดก็จะตามมาด้วยเป้าหมายขั้นพื้นฐานในการแก้ปัญหานะครับก็คือการที่เราสามารถช่วยให้บุคคลเนี่ยค้นพบความหมายค่านิยมและก็เป้าหมายในการดำรงชีวิตการช่วยเหลือไม่ใช่เพื่อบรรเทาอาการนะครับ และก็ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมด้วยแต่เพื่อให้บุคคลเนี่ยมีสติและก็รู้ในวิธีการดำเนินชีวิตในปัจจุบันของตนเองมาถึงหัวข้อสุดท้ายสำหรับเอพิโซดนี้นะครับบทบาทและก็หน้าที่ของผู้ที่จะให้การปรึกษาโดยยึดหลักทฤษฎีของอัธิภาวานิยมผู้ที่จะให้การปรึกษาเนี่ยจะต้องสื่อให้ผู้รับการปรึกษารู้ถึงความเคารพในความเป็นเพื่อนมนุษย์ การให้กำลังใจความห่วงใยความจริงแท้ในขณะที่ทําความเข้าใจผู้รับการปรึกษาไปด้วยโดยการสอบถามถึงความหวังและก็เป้าหมายที่เกิดจากตัวของเขาจริงๆความสนใจที่เขามีความคิดและก็ความรู้สึกในเรื่องที่เกี่ยวกับมิติการดำเนินชีวิตแล้วมิติของการดำารงชีวิตเนี่ยมีอะไรบ้างก็คือความอิสระนะครับความรู้สึกโดดเดี่ยวความรู้สึกไม่มีความหมาย การที่ต้องตายความรู้สึกวิตกกังวลความรู้สึกผิดและก็ความรู้สึกเบื่อประมาณนี้ครับข้อที่2เนี่ยเราจะต้องสนับสนุนให้ผู้รับการปรึกษามีการเปลี่ยนแปลงค่านิยมของตนผู้ให้การปรึกษาเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเปลี่ยนแปลงนี้โดยผู้ให้การปรึกษาเองจะต้องมีค่านิยมที่เน้นถึงความมีอิสระในการเลือก แล้วก็มีความรับผิดชอบต่อการเลือกด้วยข้อที่3ครับสนับสนุนให้ผู้รับการปรึกษาเนี่ยเผชิญกับความกลัวแล้วก็พร้อมที่จะตัดสินใจเลือกดำเนินชีวิตใหม่ผู้ให้การปรึกษาต้องแสดงจุดยืนในค่านิยมและก็ความเชื่อให้คำแนะนำเสนอแนะใช้อารมณ์ขันและก็การแปลความหมาย โดยผู้รับการปรึกษาจะยังคงมีสระที่จะเลือกทําตามหรือว่าไม่ทําตามก็ได้ข้อสุดท้ายครับต้องสร้างสัมพันธภาพกับผู้รับการปรึกษาในระดับฉันและท่านตามคําพูดของบูเบอร์ซึ่งเป็นนักปรัชญ,ญาชาวออสเตรียนะฮะได้เขียนไว้ในหนังสือที่ชื่อว่า i and do เมื่อประมาณปี1970ได้จำแนกตัวสัมพันธภาพไว้ หลายระดับนะครับก็ตามนี้เลยก็คือระดับแรกฉันกับฉันโดยจะแสดงความสัมพันธ์ที่มีต่อตนเองในขณะที่แสดงกับผู้อื่นเนี่ยในฐานะบุคคลที่3ซึ่งถือว่าไม่เกี่ยวข้องกับตัวเองกล่าวก็คือจะไม่พูดกับคนคนนั้นโดยตรงแต่ใช้การสื่อสารทางอ้อมแทนระดับที่สองนะครับก็คือฉันกับมันการแสดงสัมัทธภาพเนี่ยก็คือแสดงให้เห็นว่าผู้อื่นเนี่ยอยู่ในฐานะที่ต่ํากว่าตนมาก บุคคลอาจจะแสดงการหลีกหนีหรือว่ากดดันข่มขู่กับผู้อื่นระดับต่อไปก็คือเรากับเราแสดงสัมพันธภาพที่เหมือนสัมพันธภาพในเด็กเล็กที่ยังไม่มีตนที่แน่นอนไม่มีขอบเขตที่ชัดเจนของความเป็นตัวบุคคลเองระดับที่4พวกเรากับพวกเขาคือสัมพันธภาพแบบแพ้ชนะครับพวกเราก็จะเป็นผู้ที่ชนะเสมอและพวกเขาก็คือพวกที่แพ้ในหมู่ของพวกเรา สมรรถภาพในหมู่ตนเองเนี่ยจะขาดความเป็นส่วนตัวเพราะว่าคำว่าพวกเราจะเป็นตัวแทนของทุกคนไม่ใช่แค่เราคนเดียวสมรรถภาพต่อไปก็คือฉันกับเธอคือการแสดงสมรรถภาพที่ปฏิบัติต่อผู้อื่นเนี่ยเหมือนบุคคลที่หนึ่งที่มีลักษณะเฉพาะตนสมรรถภาพในที่นี้เนี่ยก็จะมีระดับการสื่อสารที่สามารถเข้าใจกันได้ง่ายเพราะว่ามองคนอื่นมีความเป็นปัจเจกเหมือนกับตัวเอง และระดับสุดท้ายก็คือฉันกับท่านการแสดงสัมพันธภาพที่มีความเคารพยอมรับและก็ให้เกียรติผู้ที่สัมพันธ์ด้วยสัมพันธภาพในระดับนี้เนี่ยก็จะคือสัมพันธภาพแบบอัธิภาวะนิยมนั่นเองซึ่งจะมีผลต่อการเยียวยารักษาและก็การงอกงามซึ่งเป็นสัมพันธภาพหรือการสนทนาที่ดีที่สุดสำหรับการให้การปรึกษานะครับ พ้กหาการปรึกษาต้องแสดงความจริงแท้ซึ่งสุดท้ายแล้วจะลงเอยด้วยความเข้าใจอย่างแท้จริงสังเกตได้นะครับว่าสัมพันธภาพฉันกับท่านเนี่ยก็งานที่จะคล้ายกับทฤษฎี Person Center ของคาร์โรเจอที่กล่าวไว้ว่าจะต้องมีความจริงแท้มีการยอมรับทางบวกอย่างไม่มีเงื่อนไขและก็มีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งซึ่งทั้ง3อย่างนั้นรวมไว้ในสมรรถภาพแบบฉันกับท่านแล้วครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของตัวทฤษฎี exist หรือทฤษฎีอัตถิภาวะนิยมนะครับซึ่งผมเนี่ยได้ยกมาเพียงแค่จุดหนึ่งเท่านั้นแต่ในส่วนที่ผมยกมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตรงกับประสบการณ์ชีวิตของผมในช่วงนี้สำหรับใครที่สนใจตัวทฤษฎี exist หรือว่าทฤษฎีอัตถิภาวะนิยมเพิ่มเติมก็สามารถที่จะไปหาข้อมูลตามแหล่งต่างๆได้นะครับสุดท้ายนี้ ลองกลับไปสำรวจตัวเองดูนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยเราให้ความหมายชีวิตด้วยตัวของเราเองหรือคนอื่นกำลังให้ความหมายชีวิตต่อตัวเราอยู่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ